สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกันอีกแล้วนะกับ Honda Civic นะคะเท่สปอร์ตดูดีมีระดับนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะขวัญใจวัยรุ่นหลายๆ คนเลยนะสำหรับ Honda Civic นะด้วยรูปลักษณ์รูปทรงของเขานะคะบอกได้เลยว่าสปอร์ตสุดๆ ไปเลยค่ะลูกค้าคะคันนี้นะคะเป็น Honda Civic นะคะเป็นโฉมตัว EL นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 iCVT นะคะ 4 สูบนะคะคันนี้มาพร้อมกับ 141 แรงม้าเป็นเกียร์ CVT นะคะเบนซินนะคะสามารถใช้น้ำมันเบนซินนะคะ 9195 หรือสามารถเติม E20 นะคะได้เลยเนาะลักษณะของรุ่น EL นะคะรุ่น EL ก็จะเป็นในส่วนของรุ่นกลางบนนะคะรองจากรุ่น RS Turbo นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของเขานะคะบั้นท้ายของเขาแล้วก็รูปลักษณ์รูปทรงนะคะลักษณะต่างๆนะหนูนะบอกได้เลยว่าดูสปอร์ตสุดๆไปเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ลักษณะนะคะดีไซน์จุดเด่นของเขานะคะ ตัวนี้นะคะออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวและดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ เมื่อเทียบกับคู่แข่งนะคะภายในของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเบาะนั่งสบายนะคะ คันนี้นะคะล้อแม็กแต่งหนักจัดเต็มให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสเกิร์ตติดให้รอบคันนะคะโอ้โหสวยงามมากๆจริงๆนะคะคันนี้ ด้านหน้าของเขานะคะไฟหน้ามาแบบ LED นะคะแอร์อัตโนมัติแยกฝั่งนะคะกล้องถอยหลังปรับมุมมองได้ถึง 3 ระดับกันเลยทีเดียวนะคะตัวนี้นะคะสามารถใช้ปุ่ม Push Start นะคะ keyless ได้นะคะระบบเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะคะ <coughs> และที่สำคัญคันนี้บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เป็นเครื่อง 1.8 ลิตรก็จริงนะคะ แต่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ถ้าเกิดขับในเมืองขับนอกเมืองเฉลี่ยอยู่ประมาณ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกุญแจของเขาเนาะ สวยงามมากๆนะคะคันนี้ สวยงามจริงๆนะคะ ขนาดเห็นหนูนายังชอบเลยนะ Civic นะคะ ขวัญใจวัยรุ่นทั้งหลาย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของกุญแจนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีกุญแจติดมือนะคะ ลูกค้าก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ แต่อันนี้หนูนายังไม่ได้กดพอกดเสร็จปุ๊บนะคะ หรือสามารถเอากุญแจไว้ในกระเป๋านะคะ ลูกค้ากดปุ่มปุ๊บ มันก็สามารถเปิดออกมาได้เลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักดีนะคันนี้นะคะ คมกว่ารถคอมเพล็กหลายรุ่นนะคะ ช่วงล่างออกแนวหนึบสปอร์ตขับเร็วมั่นใจนะคะ เกียร์ของเขาอย่างที่บอกเนาะมาในระบบ CVT ตอบสนองนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ นี่หน้าจอของเขานะคะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 156,000 กว่าโลค่ะ ลูกค้าขาหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ๆ เลยนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android นะคะ Auto ได้หมดเลยนะ <coughs> สวยงามมากๆนะคะลูกเล่นเขาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ แก้วน้ำนะคะ ที่เก็บแก้วน้ำมาให้ถึง 4 จุดเต็มๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ภายในอย่างที่บอกนะคะดูสปอร์ตที่สุดอยู่แล้วนะคะสำหรับ Civic นะ นะคะ ภายในสปอร์ตเท่ขับสนุกนั่งก็คือแบบอุ๊ยภายในก็คือสุดยอดมากๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ <coughs> อันนี้ก็จะมองในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า อย่างที่บอกเนาะรถของเราเรารับประกันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไม่ก็ไม่นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าไม่สบายใจนะคะ มาซื้อรถก็สามารถเอาเจ้าหน้าที่มาดูได้เลย หรือเอาช่างมาดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบั้นท้ายของน้องเขานะคะที่เก็บใส่สัมภาระนะคะ เก็บได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคันนี้ สเกิร์ตแต่งให้รอบคันนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีพร้อมครบจุกๆไปเลยนะคะ <coughs> ออกใหม่ป้ายแดงนะคะ ต้องดาวน์เป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะ แต่วันนี้ออกรถกับเรา 10 บาทจบๆเลย และที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่น 17 ปีด้วยนะคะ มีโปรโมชั่น 17 ปีนะคะ ลดไปเลยนะ ปกติแล้วเราลดไป 100,000 บาทนะคะ ตอนนี้ก็จะลดเป็น 117,000 บาทนะคะ หรือสำหรับใครที่ไม่เอาในส่วนของโปรนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของค่าน้ำมันให้ 17,000 บาทนะคะ หรือเลือกรับนะคะ ค่าแนะนำ 17,000 บาทเช่นกันนะคะ สวยงามมากๆ Honda Civic คันนี้นะคะ ราคานะคะ เดี๋ยวเรามาพูดกันท้ายคลิปเนาะ อย่างที่บอกนะ รถรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไม่ก็ไม่นะคะ ไม่สบายใจเอาช่างมาดูได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครที่มีเพื่อนรู้จักหรือคนรู้จักอยู่ที่ศูนย์ หรือไม่มีก็ตามนะ สามารถเอาเข้าศูนย์ตรวจเช็คสภาพได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ค่าตัวของเขานะคะก็อยู่เพียงแค่ราคารวมส่วนลดนะ จะอยู่เพียงแค่ประมาณ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีบอกดอกเบี้ยบอลลูนนะคะ และที่สำคัญตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะคะรถแลกแจกจริงครั้งยิ่งใหญ่คืนกำไรสู่สังคมนะคะ ฉลองครบรอบ 17 ปีนะคะ สามเหลี่ยมออโต้นะคะ พบกันนะคะพี่วันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็คือวันอังคารนั่นเองนะคะ งานเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะคะ จนถึง 6 โมงเย็นนะคะ วันเดียวเท่านั้นนะ พร้อมกับของแจกอีกมากมายภายในงานนะคะ ภายในงานนี้เราแจกรถ 2 คันกันเลยนะคะ แล้วพบกันนะ